แพ็คของกัน วันนี้มี 3 ออเดอร์นะครับ บราวนี่หนึบ บราวนี่หนึบ อ๋อ <laughs> ตั้งเองงงเอง บราวนี่หนึบ โอเคครับ บราวนี่ร้านเราคือ บอกเลยว่าเข้มข้นโกโก้สุดๆ แล้วก็แก ชิ้นหนามาก นี่ หนึบสอง อันนี้จะเป็นของแทนใจนะจ๊ะ เอาไปปังเนยหนึบไปหนึ่งแผ่น หอมทะลุถุงเลยอะ ต่อไป บราวนี่หนึบอีกแล้ว บราวนี่หนึบคือแบบว่าปังมากแม่ ไม่ทันคืออดนะ บอกเลย ป๊าบ ปึ๊บ กลิ่นหอมทะลุซองเวอร์ บราวนี่ออกเก่งมาก โอเค ต่อไป ชาเขียวกรอบหนึ่งแล้วก็หนึบหนึ่ง มาเลยจ้ะ ผสมกันได้นะคะ เพราะว่าราคาเดียวกัน บราวนี่กรอบมาแล้วนะคะทุกคน มีชาเขียวแล้วก็ช็อก